มานี่เด้อนี่ มาแหละ มาตามสัญญาแหละหล่าอุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้ถ่าย
อ้าว นี่มาเจอเอฟซีพอดีเลย เอฟซีหล่าอุ๋งอิ๋งทั้งนั้นแหละนี่
เอาเข้าคือกันเนาะ เอาโทรศัพท์ยายมา
ติดตามมานานแล้วทีนี้
ขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์ของพ่อเอก อันนี้
อ้าว ไปเห็นนี่แล้วนะ
มาแล้ว หล่าอุ๋งอิ๋งมากราบหลวงปู่แล้ว ตามสัญญาเลย เออ
ว่าทำไมมันหายไปแล้วอะ
ชัด อันนี้ก็ชัดจัง
เอาแล้วรูปละ 100 แล้ว
เออ ให้รางวัลได้นะ ให้รางวัล รูปละ 100 ให้รางวัลได้นะนี่ ให้รางวัลหล่าได้เด้อ
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พูดเล่น เดี๋ยวจะว่าที่เดียวกัน เดี๋ยวไม่มา มานั่ง
โอ้ ไม่ทัน เขาเรียกให้ยายแกเลย ยายจะกลับแล้ว
โอ้ ทำไมนะ
ยายขอสองคนแป๊บเดียวให้กลับแล้ว
โอ้ โอ้ เดินดูก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง ลูกหลาน ยาย เดี๋ยวขอถ่ายรูปยาย นี่ นี่ ก่อนเด้อยาย โอ้
ขอถ่ายด้วย
เออ นั่น นั่น
ค่ะ
ฝั่งนี้ไหม
เดี๋ยวหลีกฝั่ง
เออ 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 นั่น เอา โอ้
ขอบคุณค่ะ หนึ่ง สอง
อ่ะ เอาข้างนี้ ข้างนี้
เครื่องนี้ก็ได้
เอาสาย
เครื่องนี้
มา มา
พี่ยุนะ พี่ตรงถ่ายให้ผมมั่ง
เอาได้เลย ได้เลย มา
เอาไม่ให้เย็นแล้ว เราก็ไปทานได้ครับ เจ็บคอใช่ไหม นั่นแหละ เอาไว้ ไม่ต้องใส่ ตั้งทิ้งไว้ครับ
อ้าวครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเคครับ
ได้โทรศัพท์ถ่ายกันเร็ว เอาไหน เอาหลังนี่ลง
โอเค อย่าลืมติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงหล่าอุ๋งอิ๋งนะเด้อ อย่าลืมกดติดตามนี่ช่องพ่อเอกนี่ <laughs> ครอบครัวนี่ เออ ครอบครัว
เขาให้เสื้อไว้ทำไมไม่เอาใส่มา
อุ๋งอิ๋ง
กำลังไปตามเอาอยู่หลังบ้านนู่นน่ะ ก็บ้านเจ้าของก็ไม่อยู่
โอ้
วัน
แม่วัน นี่แม่ครัวเลย
แม่ครัว
อันนี้ก็แม่ครัวหลวงปู่
อันนี้ก็แม่ครัวหลวงปู่อันนี้แม่ครัวอุ๋งอิ๋ง
เรามีโอกาสได้ ไปทำกับเขาว งานอะไรเนาะขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างงี้เนาะเนาะ เนาะเนาะครับครับ บนถึงในหลวงปู่น่ะ บนถึง ให้ดูด้วยมันเหมือนกับมีแบบคล้ายๆมีเส้นเป็นห่วงอะไรหลานเนาะโดยติดตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะอวยพรตลอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีพระเอกอีกคนหนึ่งน่ะนักร้องอีกคนหนึ่งที่ก็ไปกราบแม่มันน่ะ วันนั้นเป็นวันหยุดเขาไปกราบแม่เอาพวงมาลัยที่เขาพวงให้เอาให้น่ะแล้วก็ไปกราบแม่ พี่เอ้ยฉันลงให้
ไม่จำชื่อไม่ได้คนสูงๆผอมๆเนาะสูงๆผอม
สุ่มว่าจะได้อะไร ที่ว่า วัฒนดลกับอะไรนะสุ่มไปแล้วได้องค์ที่ เริ่มต้น2,000อ่ะ
ได้แล้วได้สีที่ต้องการเลย
ได้แล้วใช่ไหม
บอกครูว่าให้ถึงวันที่หนึ่งจ้างสาวหน่อย
เราก็ไปนั่งไทยกับหนาปูเนี่ยเฮ็ดหนาปู
เองตรงนี้หน่อยเนี่ยพอดีเลย
ปูเองก็จะนั่ง
นั่งตรงนี้ไหมล่ะ
ยืนหน้าตู้
อ่ะ
ไม่เขา
งั้นเราถ่ายให้
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์อ่ะ หนูยืนดีๆก็เรา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอา
ถ่ายคนเดียว
อ๋อพรีเซนเตอร์เหรอ
ในพรีเซนเตอร์ซุปตาร์อันดับหนึ่งนะ
ใน
โอ้ยถ่ายกับหลวงปู่ด้านหน้าใช่ไหม ครับขอบคุณมากมาก ไอ้ คุณสอเมจิกยังอยู่ไหน
ขอถ่ายรูปกับหลวงปู่ครับ
ใช่ก็ของอยู่นั่นแหละ โอ้ย ก็รออยู่นั่นแหละ จ้า ซื้ออะไรมา โอ้ยฮกอีกแล้ว
กดนมมือเลยน้องกดนมมือ
มีของกินอยู่นะวางอยู่
เช็คดู แมนบ่ เหนียวเลยมัน
ไอ้ที่ไม่รู้อยู่ห้องไหนต่างคนต่างคนต่างคนต่างเดินเข้าห้องไง ก็เลยไม่รู้ว่าสองคนนั้นนอนห้องไหน แต่แม่ฮักก็อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ในรถก็ได้เพราะกลัวร้อน
หนึ่งสองมองกล้องได้ไหมหน่อย
นอนอยู่ในรถก่อนก็ได้ ประมาณชั่วโมงนึงก็ถึง
นี่ถังแดง
ใช่
เดี๋ยวลาปูประกาศนี่ที่ผมลาปูพอดี
เดี๋ยวไปงานนะครับ
ปากกามีที่อยู่นี่นะ นี่ จะให้ลา มาที่ครับ
ไม่ได้ปากกา
ก็ต้องใช้ตัวนั้น
โอ้ยมาทีหลังเขาหนู
ตัวนี่
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โหสีแดงให้ด้วย
ค่ะค่ะค่ะ
นี่
สีแดงให้เอา
มันเซ็นให้เราเลย
สีแดงรางวัลที่หนึ่ง เอาลูกหลาน
อันนี้มันคนละตัวใช่ไหม
ก็ขอพระอุ๋งอิงหรือโยมขอถ่ายรูปร่วมก็หลานหน่อยสักหน่อย
โอ้นั่นนั่น เขาบอกพี่อุ๋งอิงเนี่ยโอ้ย นั่นเลยเขาจะจับก็ไม่ให้จับเดี๋ยวตอนไอ้ที่ก่อนนั่น
ก็ถึงเก็บแบบเลย ปูมา
จ้า
เออองค์อิง
คนหลายปีตอนนี้
เลยนั่งคิดเลย เออ
พี่ทรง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 
ใกล้ไหมน่ะเขาใกล้ไหมน่ะโอ้ยแห่เขาใกล้เลย
เอาเออให้เส้นเลยเส้นเลยเออ
ลงมามา
ไหนไหนมันเป็นตรงไหน
นั่น
นั่งดีๆนะคะอุ้ย
นะครับจะมาลูก
อันนี้ตัวใหม่เหรอ
นี่ครับนี่
คนละตัวกับนี้ไม่ใช่เหรอ
ตัวใหม่อันนั้นซักอยู่
อันนี้ตัวใหม่
ใช่ตัวใหม่ซักอยู่
อิงอิง
เที่ยวที่แล้วแม่หน่อยไม่ได้มา
ดูเขาจะเลื่อนหาดูเองครับ
อ่ะทำไมไม่มองกล้องอ่ะนั่นอ่ะ
นี่มองกล้องด้านนี้เออ
ครับ พ่อเอกแม่หน่อย
เอามองลูกมองลูก
นะครับแม่วันนะครับมา
เออ จับหน้า
นี่ดูกล้อง
หน้าไง
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน
มองกล้องลูกมองกล้องมองกล้องแล้ว
เขินนะเอ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ดู
หัวเราะ
ติดตามพี่อุ๋งอิ๋งตลอดเลย
สวัสดีค่ะก่อนทุกคน
สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะพี่อุ๋งอิ๋งกันเร็ว
เร็วเดี๋ยวเด็กไปร้องเพลงได้ไปเต้นด้วยรู้เรื่อง
โอ้โหนี่มาแย่งซีนมาแย่งซีน
วัน
วัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนก่อนเร็วๆคุณเก่งสวัสดีค่ะที่สวย
เอามาหมดเลย
คนนี่แก้ถอยที่แก้
กลับลาหลวงปู่นะคะ
นั่นเลย ครับ
ที่ได้เตรียม
อืม
รับมาทางนี้
ครับ
ไปที่
ครับ
มีโอกาสเดี๋ยวหลามาหาใหม่ด้วยจ้ะ
ครับหลานหญิงครับหน่อยพ่อเอกวันนี้
ย่าเดินไปที่ยิ้ม
ไม่ตรงกับคิ้วปู มีคิ้วเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่หญิงบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ไปไหมไปร้องเพลงกับพี่หญิงไป
เออไป
ไปไหม ไปไหม ไปดูหมอลำไปไหม
ไปเห็นแบบจะยอมลงจากเวที
เออนั่น
ด้วยกันด้วยกัน
อืม
เอาเขียนเสื้อให้น้องเมย์หน่อย
น้ำส้มกูเกือบมาไม่ทัน
เออน้อง
ไปไปไป
อ่า
อันนี้เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้
ค่ะ
ได้ลูกไป
ค่ะ
เดี๋ยว ออกเดินทางต่อ
ครับ
ครับครับเอาโชคดีเด้อ
โอกาสมาเล่นใกล้ๆหรือว่าผ่านแถวนี้ก็จะมาใหม่ครับ
ครับครับ
เข็มนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว
หลวงปู่นี่แหละ
ขอบคุณมาก
เห็น
หนูถ่ายกันไม่หน่อยเหรอ
คนด้วยค่ะครับ
ถ่ายบ้านกันไม่หน่อย
อยู่กลาง
อ่า
วันอยู่ทางนี้
ถ่ายน้ำถ่ายน้
อ่า
เอาคนด่วนมาไว้ขายอีก
หนึ่งสองครับขอบคุณครั
ำครับครับเดี๋ยวช่วงไหนขึ้นบ้านใหม่อาจจะพาหลวงปู่ไปครับครับ
ครับ
เออเอาปลามา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ปลาเค็มอะไรปลาสลิดปลา
นี่ผมชอบคนนี้ขับรถเพราะเราก็ขับรถตู้เหมือนกันเราก็บอกคนนี้ขับรถตู้เก่งมากเลยขับเก่งขับเก่ง
ใช่และหลวงปู่ดูแลตลอดดอก
นี่ไปเรียนไหน
ไปไหนก็ตลอดปลอดภัย
ไปซีเกตจ้ะแม่
เข้าชีวิตทุกคืน
กลับแล้วค่ะ
อ้าวโชเฟอร์คนใหม่
ครับโชคดีนะครับเด้อโชคดี
ครับครับ
โชคดีอ้าวครับครับ
มีผู้บันไดมาพัดให้กินไปไปให้แล้ววันนี้ก็
ก็ผัดมันกินไหมล่ะ
อืม ไป หล่าอุ๋งอิ๋ง
ไม่ล่อให้ยิ้มก็ไม่ยิ้ม สำคัญจริงๆ ว่ะคน
เขามีงานอะไรกัน
อ้าวครับ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้เด้อ อย่าลืมกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อ สวัสดีทุกท่านครับ